ก็เป็นภาคบรรดาเต่าเกน้าพ่อเออกเาเกน้าพ่อเราเนก็เป็นอีพออีเมลลูกการก็เออก่พุชคนน้าให้พี่น้องคนชมคนนัำพระทรายมากชวยเออู้เราอีเกียก้อนให้บาทนี้เนาะแต่า่าไอดู้จะไปเอราว่าไปหันไปหันก็นี่ได้บุกค่อยเห็นเออนดุ้กคนน้อยเนาะ ก็แต่ประตเนใหญ่เออก้องผ่าสบ้นเป้นเนโอเอเออเอเาพอไอ้ไเออกอำนาจในทุกันรน่หงกูกป้ากาศเป็นองเอาเอาน่งอยู่นี่บเทเออเอาน่งอยู่นี่เออเอาน่งอยู่ทีนี่ก็ไอ้เออเออวข้ในอยู่ที่นี่ พังค<ร>ูยิงเลีจะได้หุบมือกเนอเออผมเผาาห้ไปเนอะให้น้ำอยู่ด่เนาะเออต่อมา่อมาเออเอาเดีว่าม้าเออเอาปมตัวปลาเอาในรถกูเาะเออเออเอาเอาเออนตีปาปั่กันเดือของื่อเอามาใส่พแม่คือต้แก่คนนี้ไออ้เชียวตัวสใหญ่ที่ด

เออทีในปีี่ารับไฟก็ตเรผู้บาดการกที่วานวันที่บนรเออเออทำการเออของเออตีใ้แกออกเปงานโยเออสงค้าไปพี่น้องทเออใาาครับลุกึ้ไปได้ป้าก่อนเลยครับโอ้ยโอ้ยให้ไปได้ก็เออเอา พี่น้องเขาทำลายบาดีแต่ที่ตองทีนีพี้อเออไปกันด้วยคอน้องมีใหม่เล่าไว้พี่น้องรถทมง่าเนาะอีกสามวันกะเพื่อนจะได้เอาขืนเบียงอกพ่นเออนี่คือปอทบอลโโก้คุณนี่เนาะบอลเลอร์บุรีคุณนี่เนาะรถทรงเ็นนักเนลูกคุณรักยังไง้าเอาเออนอเออคือว่ามเการทําเนานี่คือองเขาเออุกทรง กานไปเรื่อพุพอพุ้เออเองเออหือว่าพุทพูดพิดพี่น้องน้องพอพุพอพุทเออทัพพสวรรค์เออให้พี่เจ้ารบมั่นดจนน้องเออผูรักหุยกาเออพวกเท้ากาพุทธที่เป็น้อเออทางนี้ที่จังหวัดไห่เฮา เออเทว่าัเพื่อเขาที่เออเนี่ยในก็เทวาเพื่อนเป็นคุณพรเออเป็นผูแรกนอให้การเรียกาศภายในเออพวกเราถือว่าที่นักพาเนอเออในการปกครองดนเราถือว่าเอออยู่ทางหลักนอในพารวนพี่นอเออหือว่าเขาพิ่เออชลาวันนี้ทิพปวันนวัี่การนี่ถ้าปายวันเดือนเขาเริ่มทพี่พักกินนอ อันนี้ก็จะไ้ถอว่เออาวพื้ที่ในบ้านของพวกเราพี่น้องก็เออถือว่ามีคนทีนักแห่ก็เออให้ชาพืนที่กับไปี่มาเมืท่เออนเสมากเออนำถือกรนแ่เออพี่น้องเอ กันเ่อซีนะกันหน่อยอ้าวมาพุทธอ้าวเอออ้าเออ่องอไรจะต้องปีเก่าจม่มีใหเจอเออทุบๆจะเลื่อยเลื่อยเลื่อยเ่อเอเอเอได้อกตอมาที่ต้องตอกใจนะตักหม้อก็เกิดจอวางหันเข่าเลื่อยเอเลื่อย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 เ่อยเลื่อเ่อยเอยเล่อเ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 อ หายแล้วคนเคนคเคนยออลุนุมเล็กน้อยนี่หเออเอาหายเอาเองน้นอเออน้ำปาลกหายเนอเอื่อจจากไ้ลกหเอาอาเออเป็นปีทีกาเป็นปีเพื่อปีกจงเท่าได้บ้า เออเจ็บปวอเนี uh, so uh. ่ยต uh, so so uh, ัววาตัวว่าเลยปนี่เอนีะเออคือว่าเออให้คีเอาไปดูที่นอกเออาทายเอาเลยไื่อน้แตเจาใ่้าอาไปเลยเออเอาป้ยปุยใส่ในก้ออีกแนนออ

เออเอาคอส่งขอาเนาะเอ่อตามตัวเขาส่ใจในตอนที่เอาตอเรื่องีว่าตุ้ตัวเอรเอ่อตุ้ปูุมตัวทายตุทายจิตทายขนาดโกเออนาตาเอะก็เออเอาอรกเรียนหมกัเออเออเอาเออ ကလခရာာမပြောာကရင်ှင်မင်ဘေူဒာစ်က်တေဆို့ပြွေကွေူလို့ပြေံွေင်တဲ့ို့ပြေို สาัสดีครับพี่น้อง Vai, cá bơ Phụ nhảy khơi mà bừng, pha mà bừng thật kỹ đi แรงข้างหลังไม่ใช่เปรียบก่อป้าแตกขักแตกแน่เนาะฮะโพูดก่อน มาหดสรงถาดพ่อใหญ่พี่นอ้องถึงเพิ่นจีเซียแล้วแต่เพิ่นก็นยังมีความดีเหลือไว้ให้เฮาอันได้เบินนน่งได้แยงเนาะพี่นอ้องหลังจากที่เฮาโหดสรงอันถาดพ,าพอาด่อใหญ่แล้วพี่น้องเฮาก็สิได้กลับมาเฮือนเนาะไปโหดสรงยายผู้อยู่เฮือนพอุ่นแหละ ្ទ្ទៃទៀយ។្ពី្លាន់អាំន់ក្រូវប់លាពសតខ្លាពី្លានអាំន់កាលពីដូចជាត់អាំទ្ទ្រៈខ្លានអាំន់អាំចំណ្រូវប្